ครับบรรยากาศยามเช้า เออเจนี่ยิ้ม คอกวัวครับ แค่ว่า เห็นในคอกไปก่อนครับฝนตกครับเมื่อคืนนี่ฝนตก จะดังไฟให้ครับหนาว แต่ว่าไปหาเก็บบักม่วงครับจะพาไปหาเก็บบักม่วงครับ ไปเบิ่งบรรยากาศหาเก็บบักม่วงครับไปหาเก็บบักม่วงครับ นะครับไปน้ำกัน ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ ม่วง ม่วงโล่นไหลอยู่ครับเบิ่ง โล่นลงไหลอยู่ครับเดี๋ยวพาไปหาเก็บครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ตอนเช้าๆครับ หลังฝนตกหลังฝนตกหลังฝนตกดูครับ นะครับคุณ ซุ่มไปเบิดแล้วครับคุณ จะมีหญ้าให้งัวได้กินแล้วครับตอนนี้ เอาถังน้ำไป เก็บบักม่วงน้ำกันครับ ผมเห็นบักม่วงโลนหลายอยู่ไป เก็บมะม่วงด้วยกันไปดูดิ หลายอยู่ครับ อืม ดูย เต็มเลยครับ อืม เก็บน้ำกันครับ โอ้ ครับ มา เก็บม่วงครับ โอ้หลายอยู่ครับ อืม ทั้งหน่วยดิบหน่วยสุกแล้วครับ เอ๋ โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่ครับ อืม ครับโอ้ โอ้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  เหลืองงาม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 ครับ ได้ไลท์ครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวด้วยครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆครับเสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อพี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับ พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ